สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มามาบ้านเพื่อนค่ะ ใจดีมากค่ะ พี่เขาใจดีมาก บ้านเพื่อนคนไทยนะคะ พอดีแฟนแฟนแฟนพี่เขาก็เสียได้สามปีแล้วเนาะ ประมาณสามปีแล้ว มากินส้มตำค่ะ ขาดอะไรรู้ไหมคะ ลืมคือผัก <laughs> พี่เขาลืม พี่เขาลืมผักมา ไอเราก็ไม่ได้ถือมาด้วย โอ้ยงง วันนี้อากาศดีค่ะ ก็เลยมาเล่นบ้านพี่เขา น่ากินไหมคะ ส้มตำเหมือนกันค่ะ ขาดมะเขือเทศ <laughs> แต่สีสันก็เหมือนอุดรนะคะ อร่อยอร่อยแน่นอน รับรองได้ พี่เขาใจดีมาก มาเที่ยวหาพี่เขารู้จักพี่เขานานแล้วแต่ไม่ค่อยได้มา มาประมาณสามครั้งได้ค่ะ พี่เขาอยู่คนเดียว พี่เขาใจดีมากเลย ก็เลยมากินกับพี่เขาหน่อยนะคะ อ่าส้มตำน่ากินไหมคะ คิดว่า อันนี้ปอเปี๊ยะเนาะเขาเรียกปอเปี๊ยะไหมที่เป็นที่เป็นไอ้นั่นอะแต่บ้านนี้เขาไม่เรียกปอเปี๊ยะไงคะเนาะเรียกมันถูกก็แล้วกันเนาะดูไก่ขาซีกขาสั่นเลยกินสองคนค่ะ กินสองคน เหลือข้าวเหนียว <laughs> กินกับข้าวเหนียวน่าอร่อยเนาะดูสีสันน่ากินไหมคะส้มตำกินสองคนก็ ก็โอเคนะยังมีอาหารอีกเจ๊พี่เขาทำยังไม่เสร็จค่ะ แต่รีบนั่นไปหน่อย อยากให้ดูหน้าตาส้มตำค่ะตำเองค่ะตำเอง ถ้าอร่อยก็รีบมานะคะ ถ้าใครอยากมาเชิญได้ที่นี่ค่ะนะคะอ่าดูกากหมู อาหารก็เหลืออะไรนะ พี่เขาทำอะไร ก็เหลือทอดหมูเหรอ เยอะค่ะ พี่เขาทำไว้เยอะ อ่อมอะไรนะ มีอ่อมด้วยค่ะ แต่ไม่รอ <laughs> เดี๋ยวเต็มโต๊ะ เดี๋ยวเต็มโต๊ะไม่มีที่ถ่ายขนมหวานด้วยนะคะขนมหวาน โอ้ยถั่วดำถั่วดำข้าวเหนียวข้าวเหนียวถั่วดำอ่ะ ของชอบด้วยอร่อย เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะคะ ที่หม้อพี่เขาทำไว้นะ เดี๋ยวเดินนะ เดินไปถ่ายให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ หน้าตาหน้าตา หน้าตาน่าอร่อยไหมเออหน้าตาน่าอร่อยเนาะเนี่ย นานแล้วไม่ได้กินทำไม่เป็น ต้องมาใส่พี่เขา พี่เขาเก่งค่ะ เก่งทุกอย่างเลยยอมรับ อืม มาที่นี่อยากกินอะไรได้หมดเลยค่ะเออพี่เขาชวนประจำเลยค่ะ ถ้าเกิดเขามีอะไรเมนูพิเศษอะไรเงี้ยเขาจะชวนมากินนะคะ เนี่ย เห็นไหมน่าอร่อยไหมเอ้ยของชอบ เมื่อก่อนก็อะไรนะคะเจ๊เมื่อก่อนอะไรนะที่เจ๊ทำให้กินน่ะ อะไรนะไอ้อะไรนะไอ้ที่เป็นเหนียวเหนียว
เต้าส่วน
โอ้เต้าส่วนเหรอเต้าส่วนเต้าส่วน
เต้าส่วน
เต้าส่วนเนาะอันนั้นก็ของชอบขนมหวานชอบทุกอย่างเลยค่ะแต่เนี่ยหน้าตาน่าอร่อยมากเนาะโอเคนะคะ ค่อยว่ากันค่ะประมาณนี้ค่ะ เพื่อนเข้ามาอีกคนหนึ่งมั้งคนฟิลิปปินส์ผู้หญิงเนาะเออโอเคค่ะ เจอกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ